จากประสบการณ์การเล่น UNO ของกูมากกว่าสิบล้านปี
เออว่ะมันโอ้
ผลชนะจะไม่นับในรอบนี้
กูจะต้องชนะได้อย่างแน่นอน
ใครเริ่มก่อนวะ
เนื่องด้วยไพ่เริ่ม
ไม่เริ่ม
เติ้ล
ต้นที่
ไอคิมเหรอ
น้อยกว่า
ไม่ไม่รู้ ไอทีมเริ่ม
อี
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
ออเติ้ล
เปิดมาก็บวกเลยเนี่ย มาดู
เอออย่างนี้นี่เอง
บวกสี่กูเหรอ
เอยโยโยโยผมยังไม่มีการ์ดบวกเลยนะ
ไม่
บอสมันโดนไปสิบหกกว่าใบไอ้
กูยังไม่ทันเริ่มลงเลยสักอัน
มาเติ้ล มาพักเลย มาพัก
โอ้บล็อก
พักหน่อยเพื่อนพักกูสงสาร
ทุเรศ
เหนื่อยพักอยากจะพักจริงๆ
อ่ะ อุ๊ย
โอ้เติ้ลเติ้ลเอากูสงสารเห็นไพ่มึงน้อยอะ
ไม่
อย่าทีม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
หยุด หยุดอย่าทำอย่างนั้นทีมโอเค
โอ๊ยไม่นะ ไอ้เชี่ยมึงเป็นอะไรกับกู
อาทีมมาให้โอกาส
โอ้โอ้ยแจมแจมแจม
ไม่มึงให้โอกาสกู
ไอ้กูเนี่ยกูไม่ได้เล่นเลย
เดี๋ยวมาทำเป็นพูด
กูไม่ได้ไอ้อะไรอ่ะ
มาเลย เรื่องจั่วการ์ดแล้ว มาไม่มี
ไม่นะเต้นเต้นเราต้องร่วมมือกันเราต้องตีไอ้คิมให้ตาย
ไม่อะไม่ต้องห่วงกูจั่วการ์ดกูไม่เคยได้การ์ดสีที่กูต้องการหรอก
โอ้
โอ้
บวกสี่
คือ
เอา
ทรมานกูชิบหายเลย
นึกว่ามีบวก นึกว่ามีบวกเพิ่ม
แต่กูมีแค่สีเดียวสีเดียว
แล้วไอ้อย่างคือกูไม่ได้เล่นด้วยนะ
<laughs>
ไม่ต้องเล่น
เลยเอาเอาไปเล่นเอาไปเล่น
กูว่ากูโดนหนักแน่
คายคิมคายคิม
มันคืออะไรอ่ะพี่ได้อ่านใต้การ์ดวะ
พี่อ่ะพี่พี่ลองอ๋อก็คือเรื่องให้ฝ่ายนั้นเล่นเว้ย
ไม่ มัน
เปลี่ยนสีหน่อยต้นเปลี่ยนสีหน่อยมีการเปลี่ยนสีมั้ย
เปลี่ยนเป็นเพี้ยอะไร
โอ้ยสีน้ำเงิน
เดี๋ยวแล้วครับ
<laughs> คือเริ่มจั่วแล้ว
เออผมด้วย โอ้บวกสอง
โอ้
ไปครับพี่
โอ้
พี่
โอ้ไอ้เหี้ยได้แต่สีเดียวเลย
ใครอยากเล่นใครอยากเล่น
ให้พี่เล่นให้พี่เล่น
กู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 
ให้พี่ให้พี่
กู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 
พี่มีบาสพี่มีพี่มีการ์ดการ์ดป้องกันอ้าว
ให้เลยเอง
ตีตีแม่งอะ
อย่าถามที่หลังอย่าถาม
ขอเยอะว่ะไม่ให้แม่ง
เออกูเดิน
อย่าให้คิมเล่นอย่าให้คิมเล่น
โอ้ยเหี้ยกูไม่มีการ์ดแล้ว
ผมไพ่เริ่มเยอะแล้วเนี่ย
เออ เปลี่ยนสีนี้มันก่อน
สีอะไรสีแดง
โอ้ยกู
โอ้ว้าวเจ๋ง
ทีมมีสีแดง
คิมไม่มีเขียดจั่วขึ้น
ฮ่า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 
โอ้ย้อนกลับ ขอย้อนกลับอีก
ไม่ต้องย้อน
<laughs>
ลุงไม่ใช่คิม
เป็นไรคิม
<laughs> สงสาร
เฮ้ยต้องลุมไปทีมไหมเนี่ยลุมไปทีมไหมแล้ว
โอ้
เออได้ได้ได้
เฮ้ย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 
ลุมไปทีมแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลุมมันลุมมัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กลัวจังเลยอะครับ
เออ
เอาอีอ้ว
อย่าเพิ่งลงสีอื่นเอาไอ้เชี่ยมึงจะกลับทำหาอะไรกูจะบวกใส่มัน
ไม่ นี่ นี่นี่ บวกแล้ว
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เอาบวกแล้วเหรอ
บวกแล้ว
บวกใส่พี่เติ้ล
ทำไมที่ใส่ก็เป็นคนอย่างนี้กันวะเนี่ย
เอาก็มึงเหลือน้อยอ่ะ
เอ้ย
คิมอย่าเพิ่งท้อใจไว้คิม
คิดไม่ได้ โอ้ไม่นะบล็อก
โอ้
ทีมจัดการมันทีมอ้าวทีม
อะไรคือคิมจากการมันทีมวะ
คือเฮียอะไรกูจะให้ใครจัดการใคร
แบบใหม่แบบใหม่
ไอ้เจ้า
อี
เรื่องฟังไม่ถูก
โอ้ โอ้ความหวังกูมาแล้ว
โอ้
โอ้
เฮ้ยเชี่ยกดไม่ทัน
no ไม่
กด report บอสไม่ทัน
มันมันมีสีอะไร
ใครกดไม่ทันกูกดใส่แน่
เออเออ เอาคุณจะเก็บไว้ทำไมทำไมกูไม่ลง โถ่ยโถ่
มันจบแล้วอ่ะมันจบ
ย
เอา
แล้ว
ไม่นะ
ทำไม ทำไมกูไม่ลง
ฮ่อ
หยุดหยุดพูดเสียงนั้น
ห่อ
ซึ่งจะหลอนหูตายอยู่แล้ว
อ๋อ อ้าวเฮียกูไม่มีบ่วง
บวกมาแล้วบวกมาแล้วครับจังหวะนี้
อย่านะ อย่าอย่าอย่านะ
ทีม
อย่าอย่าอย่า
ทีม
นะ
อืม
โอ้
อย่านะ
บวกสี่มาแล้ว บวกหกโอ้โหหกเลยนั่นน่ะ
อืม
กูไม่มีบ่วงอ่ะ
อ่ะโปรโมชั่นลดแรกแจกแถม
อย่านะ
โอ้
อย่านะ
ทีมบวกอีกไหมมีอีกไหม
ว้า
อ่า อ่า
อ่าพี่คิมมึงโดนแทนละ ไม่ต้องเล่น
ลุงไมเติ้ล
เอ้ยลูกเซิงพี่เติ้ลเหรอ
ลุงมัน
อย่าลืมกู
รู้ยังไง
อย่าบอกนะว่ามีสี
อืม
จัดการแม่งดี
ฟ้า
คุย
อี
โอ้เฮียเอาตูด
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเอาตูดวะ
ไม่ต้องเล่น
เอาอีกเว้ยอุตส่าห์อุตส่าห์ห้ามไอ้เติ้ล
กลับไป
ไป
อาพีอาขอบคุณมาก
ไม่ต้องเล่น
กูไม่มีบวงอ่ะ
กดทันเว้ยกดทันเว้ย
โอ้ official
เรารายงานเขาได้ด้วยเหรอ
ใช่กดต้องรีบกดเว้ย เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
กูไม่มีสีสีสีเปลี่ยน
อ๋อ
มันไม่โอ้มันไม่มีสีแดงจำไว้มันไม่มีสีแดง
เฮ้ยมันอาจหลอกเราก็ได้แล้วใครจะรู้อ่ะ
ก็มีสีเหลืองแน่เลยกูว่า
ไม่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 
คุณอาจจะหลอกเราก็ได้
อืม
อะไรอ่ะอ๋อ ไม่ได้
<laughs>
ห้ามเล่นคิมมึงห้ามชนะเว้ย เพราะว่ากูนั้นเล่น UNO มามากกว่าหมื่นล้านปีเว้ยจำไว้
เป็นไปได้ยังไงมึงมีอายุเท่าไหร่ก่อน
ไอ้เติ้ลมีสีฟ้าไอ้เติ้ลมีสีฟ้า
ไม่นะพี่เติ้ลมีสีฟ้า
ไอ้เชี่ยเอาไงอ่ะมันไม่มีแล้ว
มันจบแล้ว ทุกอย่างมันจบแล้วอ้าวเหี้ย
อ้าว
ไพ่นี้เป็นสีฟ้า
แล้วกูจะจั่วมาทำไมวะเนี่ยทั้งที่กูมีสีฟ้าแล้วกูคิดว่ากูจะแบบจั่วได้สีอื่น
พี่คิมจัดการแม่งดี
เอาตูดมาดี
อ๋อ จะไป
โอ้
<laughs>
อ่ากูไม่มีสีนี้ ไป
กูไม่มีละ เออ
มึงก็มีโอกาสชนะเหมือนกันเพราะฉะนั้นกูไม่ให้
โอมาวามู หยอก
<laughs>
กลับไปคิม
ว้า
โอ้ thank you เพื่อน
อย่าดิ
ไม
yes
่
yes คิมนายชนะแล้วยังไงล่ะ
มันไม่ได้เล่นเป็นทีมไม่ใช่หรอ
ก็เลยไม่ได้เล่นเป็นทีมกันแต่เอาให้มันชนะ
ไม่นะ
ยาเมโร